อะไรนะฮะ แกะใช้ได้เชื่อไหมสภาพนี้ผมไม่กล้าแกะเลยฮะ ที่บ้านที่บ้านโตมาแบบสอนดีด้วยว่านี่มันเงินกฐินนะครับ
อ๋อ
อะไรครับเนี่ย อะไรนะ อันนี้เป็นแอลกอฮอล์กินไม่ได้คุณแม่ครับผมดูโง่ขนาดนั้นเลยครับ ผมรู้ครับว่ามันคือเจลล้างมือนะครับขอบคุณมากครับเดินมาดูถูกสมองกูเล่น
เออ เอาแล้วท่านไม่
ๆเท่ากับ อันนี้ละฮะ
กินบนรถเพลินๆเลย
โอ้ลูกอมแล้วถ้าคนอื่นอมได้ไหมฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้ด้วยใช่ไหมครับได้
ไอ้นี่เล่นอะไรเนี่ย
ขอบคุณมาก อมให้หมดเหรอครับอืม
โอ้ย
อยากรบกวนให้คุณแม่อมให้ดู
เฮ้ย อมอะไรอมอะไร
อะไรกันแล้วก็ลูกอมเขามีตั้งหลายอัน
อ๋อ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 
ก็ลองอมผมมันไม่ค่อยได้กินไงผมไม่ค่อยได้ทานช่วงนี้เอามายื่นยื่นมาไกลๆมันใกล้ลำโพงเดี๋ยวมันจะหวีดเอา
ตกใจหมดเลย เออ เออ
อมเป็นไหมเหรอครับ
ปกตินนท์ไม่อมมะ
คุณแม่เยี่ยมมากนะครับบอกเลยนะครับคุณแม่คำถามแบบสายตาเอาจริง
เออ
อมเป็นไหม เป็นครับ เป็นครับคุณแม่เราทำอย่างอื่นนอกจากอมได้ไหมฮะ
ยังไม่จบยังไม่จบ
อะไรนะเออให้เถอะครับ ตอนนี้คอนเสิร์ตจะออนในคุกแล้วฮะ
เออ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากเอาปรบมือให้เต็มหนึ่งทีครับขอบพระคุณมากๆครับตอนว่าวันนี้นะครับผมเดินทางมากับวงของผมนะครับเพราะฉะนั้นเงินทั้งหมดที่อยู่บนคอวันนี้นะครับ
อ่าฮะ จะให้วง
ผมจะมอบให้กับน้องๆที่ไม่มีทุนการศึกษานะครับ
อ้าว
อยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
เฉาจริง
ชอบมากนะครับตอนมอบให้น้องๆนะครับด้านหน้ายกมือขึ้นมานะครับ
ยังไง
iPhone ในมือนั้นดูลำบากมากเลยนะครับ
เออ
อ่ะมอบให้วงครับผม
โอ้โห พี่เอิร์ธอยู่ไหนฮะพี่เอิร์ธ พี่เอิร์ธงานที่แล้วกูยังไม่ได้เลย
เออใช่แล้วเชื่อไหมงานที่แล้วเอาติดมือมาอีกหนึ่งพันไว้แย่งจริงเลย ไว้แย่งจริงเลย
โอ้ยเข้ากระเป๋าหมดแล้ว
เออเอาเอาเอา งานที่แล้วผมบอกว่าเอ้ยจะให้วงใช่ไหมฮะ แล้วผมก็ไม่ได้พอให้มาแล้วทีมงานก็เก็บ
อ่า
ทีมงานก็ไม่รู้ว่าได้ฟังหรือเปล่า
เออ
ผมก็นั่งรถไปครึ่งทางแล้วเอ้ามาอะไร ทำไมมันมาอยู่ในรถผมอีกแล้ว
รู้สึกวันนั้นจะสองหมื่นมั้งพี่เอิร์ธ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกินเกิน
เกินเหรอ
ไม่ได้เกินมึงก็เกินไป เออ
เราเล่นเราเล่น
อ่ะแค่นี้แล้วครับนนทนนท์สวัสดีทุกท่านนะครับสบายตัวแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้บ้ายังเหลืออีกสามสิบกว่าเพลงยังไม่ได้เล่นเลย
สามสิบกว่าเพลงยังไม่ได้เล่นนะครับ หลังๆก็เกลียดนักดนตรีตัวเองเหมือนกันนะครับ
ไอ้บอมมานะ
หลังๆเหมือนเออมึงอะไร เออไม่จะพูดยังไงพี่หมี
เออ
มีวันเกิดเหรอครับอ้าว ไหนเงินล่ะฮะ
เดี๋ยวดิมึงต้องร้อง birthday ให้เขา
เอาแล้วคนอื่นเขาถ่ายรูปก็ยังมีมาลงมาลัยติดมุม
เอา
นี่มาให้ happy birthday แล้วอืม
เออรอดูเงินก่อน
ทำฟรีๆแล้วเดี๋ยวคนที่ให้แล้วเขาไม่ได้เขาจะน้อยใจเอา
โอเค รอดูสักสีแดงก่อน
รอดูก่อนครับ
อ้าวยังเงียบอยู่เว้ย
เงียบเลยกดดันครับปรบมือกดดันครับ
ควักแล้ว ควักแล้ว
เรา sample ให้ก่อนนะครับ เรามี สาม เวอร์ชันให้ท่านเลือกนะครับ
อ่ะฮะ
เรามีแพ็กเกจนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ คือเวอร์ชันทั่วไปนะครับ
อ่า
จบ สอง รอบนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ จบที่ สาม รอบนะครับ พร้อมลูกเล่น อาร์ แอนด์ บี นิดหน่อยนะครับ
อ๋อ
สี่พันห้าร้อย นะครับ สี่พันห้าร้อย เราสามารถ rearrange